ดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเลื่อยชักไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Total รุ่น TRSLI 1151 นะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้แบตเตอรี่นะครับขนาด 20 โวลต์นะครับ ตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีใบตัดนะครับให้ สอง อันนะครับ เป็นแบบฟันหยาบนะครับ ไว้ตัดไม้แล้วก็ฟันละเอียดไว้ตัดเหล็กนะครับ แล้วก็ตัวหกเหลี่ยมนะครับ ใบคู่มือการใช้งาน เดี๋ยวเราจะผมจะพลิกเครื่องดูอีกข้างหนึ่งอ่าเดี๋ยวให้ดูสเปคของเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่นะครับขนาด 20 โวลต์ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ ศูนย์ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีโอเค ตัวนี้เป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีไก safety นะครับก่อนกดนะครับนะครับบางทีก็จะกดไม่ได้นะครับ เราก็ต้องกดตรงนี้ก่อน แล้วก็ใบใส่นะครับตัวนี้นะครับก็เราบิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ใบให้ดูก่อนนะครับ การใส่ใบเดี๋ยวพลิกมาให้เห็นกันอ่านี่ครับเราก็แค่บิดใช่อ่าเดี๋ยวเอาออกสิเอาออกเอาออกเราก็บิดแล้วก็ดึงออกได้เลยอ่าใส่ใช่เป็นแบบบิดล็อกนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาลองใส่แบตเตอรี่เพื่อฟังเสียงของเครื่องกันดูนะครับโอเค เมื่อเราหยุดนะครับก็มอเตอร์ก็จะหยุดหมุนทันทีเลยนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ